โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
ความสุข ความทุกข์ อยู่ตรงไหน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ข้อคิดให้มีความสุขนะคะ เมื่อได้ทบทวนสิ่งต่างๆในชีวิตของเรา ทำการตกผลึก และทำความเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น เราอาจจะได้ข้อคิดทำให้ชีวิตของเรามีความสุขขึ้นนะคะ เรื่องราวที่บทความนี้เขารวบรวมมาก็เป็นเรื่องราวสั้นๆ แต่ก็ให้คติและให้ข้อคิดกับเรานะคะ ซึ่งเขาสรุปเป็นจุดเรียนรู้แบบสั้นๆ ได้ 5 ข้อบทเรียนนะคะ 1. เมื่อชีวิตเร่งรีบ มีอะไรเข้ามาเยอะมาก จนเริ่มงงๆ สับสน เครียด จะเอายังไงต่อดีเนาะ หรือมีความรู้สึกอื่นๆ ที่เป็นลบทำให้ใจของเราไม่นิ่ง หยุด ขอให้หยุดก่อนชั่วคราวนะคะ เพราะความรู้สึกนี้ชั่วคราว เพื่อทบทวนตัวเราเอง ทำความเข้าใจตัวเอง ก่อนเดินหน้าต่อค่ะ 2. ชีวิตมีสุขได้ ก็มีทุกข์ได้เช่นกันนะคะ มามาไปไป เรายึดไม่ได้สักอย่างนะคะ ไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์ค่ะ ดังนั้นถ้ามีสุขก็อย่าลืมตัวหลงมัวเมาเพลิดเพลินไปนะคะ ยึดติด ในขณะเดียวกัน เมื่อมีทุกข์ก็อย่าไปจมดิ่งดราม่ากับมันมากเกินไป เพราะทั้งหมดเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอยู่ดี ไม่ได้มีอะไรที่น่ายึดติดเลยนะคะ ไม่ว่าความสุข ความทุกข์ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปค่ะเพียงแต่ความรู้สึกของเราอาจจะมีความรู้สึกว่าช่วงเวลาของความสุขมันดูสั้นจัง แต่ทำไมเวลาของการมีความทุกข์มันเป็นช่างเป็นเวลาที่ยาวนานจัง นั่นก็คือแค่ความรู้สึกค่ะ เวลาไม่เคยโกงเรานะคะ 3. การมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ ความรู้สึกตัวเราเองว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ ถ้าเรารับมือกับความรู้สึกต่างๆของตัวเราเองได้ เราก็จะสามารถรับมือกับปัญหาภายนอกที่เข้ามาหาเราได้เช่นกันค่ะ ข้อ 4 ให้ระวังเรื่องการอยากได้ผลลัพธ์มากเกินไปนะคะ ยิ่งเรามีความอยากมาก ก็ยิ่งจะทุกข์มากตามไปด้วยค่ะ ใจเรายิ่งดิ้นรน แต่อยากไปก็เท่านั้น ถ้าเราไม่ลงมือทำ ดังนั้นเอาใจของเรามาวางไว้ที่การสร้างเหตุ อยากภาคเพียรจะดีกว่านะคะ ข้อ 5 รับผิดชอบความสุขในชีวิตตัวเอง อย่ารอพึ่งคนอื่น วิธีที่เราสามารถจะมีเครื่องผลิตความสุขในตัวเราเองได้ เริ่มต้นได้ง่ายมากเลยค่ะ เริ่มจากการทำในสิ่งที่เราชอบนะคะ บางคนอาจจะชอบวาดรูป บางคนอาจจะชอบอยู่กับธรรมชาติ บางคนอาจจะชอบอ่านหนังสือ บางคนจะนั่งเฉยๆ ลักษณะของการนั่งสมาธิก็ดีนะคะ เริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบ ก็จะสร้างความสุขเล็กๆ เป็นเครื่องผลิตความสุขให้กับตัวเราเองได้แบบง่ายๆเลยค่ะ เมื่อเราสร้างความสุขให้กับตัวเราเองได้ ชีวิตของเราก็จะดีๆ อยู่ง่ายสบายขึ้นเยอะเลยนะคะ นั่นก็คือ 5 ข้อ เป็น 5 ข้อคิดที่ทำให้เราสะกิดเรื่องของการให้ชีวิตของเรามีความสุขเพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อเราลองหาวิธีสร้างความสุขในแบบของตัวเองกันดูค่ะ แบบที่เรียกว่าลดการพึ่งพิงคนอื่น หรือลดการพึ่งพิงปัจจัยภายนอก ที่เราอาจจะควบคุมไม่ได้ หรือควบคุมยากค่ะ ลองดูที่ตัวเราเองก่อนเป็นสำคัญนะคะ เพราะนั่นคือสิ่งที่เราสามารถเริ่มต้นที่ตัวเองและควบคุมได้ง่ายที่สุดค่ะ ไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์ มันก็จะผ่านไปค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันในโสดถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast